สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภิภู ชัยพัฒน์ อยู่ชั้นป.1/3 เลขที่ 16 ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือภาษาไทยหน้า 6 กับหน้า 20 ให้ฟังครับ ขออาขา ดออีดี ผออีผี ฟอ
พอ
พออาพา ยออายา ลออาลา ตอ ตออีตี มออีมี ขอ
คอควายลูก
คออาคา ปอ ปออี ปออีปี ลออาลา ชออาชา ราชา ลออาลา คออาคา ราคา สอ สออา สา ลออาลา สาลา ดออา ดา ลออาลา ดารา ทออาทา สออีสี ทาสี ทอ ทออีที วออีวี ทีวี ออีอี กออากา อีกา นออานา ทออี ทออีที นาที ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี กออีกี ลอ ลออาลา กีฬา นออานา มออามา
มออีมี
มออีมี ออีอี กออากา นา มี อีกา ออีอี กออากา มออีมี ตออาตา สองตออาตา อีกา มี ตา สองตา ตออาตา ฝอ
พอ
พออาพา ออาอา มอ มออามา นออานา ตา ทา อา มานา ตออาตา มออีมี วออาวา จออาจา ดออีดี ตามีวาจาดี ตออาตา ตออีตี ออีกออากา ตาตีอีกา ตออาตา ทอ ทออาทา ยออายา ตาทายา ออาอา มออา มออา มออีมี ฝอ ฝอ ฝออาฝา ชออีชี อา มี ฝาชี ออาอา ทออา ทออาทา สออีสี ฝออาฝา ชออีชี อา อา อาทา สีฝาชี ชออาชา ลออีลี มออีมี ขออาขา สองขออาขา ชาลี มี ขา สองขา ลออาลา มออีมี ขออาขา สี่ขออาขา ลามี ขาสอ ลามี สี่ ลา
ลา ลา
ลา ลามี
มี
ขา สี่ ขา
อ่ะหน้าต่อไปลูก ต่อไปหน้าที่เท่าไหร่ลูก
หน้าที่20ครับ
อ่ะ
กอเอเก ขอ ขอเอเข
สอ
ฉอเอเฉ
ซอ
ซอเอเซ ทอ ทอเอเท
พอ
พอเอพอเอเพ กอเอเก ลอเอ เล เกเร
ซอ
สอเอ
ซอลูกซอ
ซอเอเซ มออามาเซมา ทอเอเท ยออายา เทยา ฮอ ฮออาฮา ฮอเอเฮ ฮะ ฮาเฮ ขอแอแข
อืม
จอแอแจ คอ คอแอแค ฉอแอแฉ บอแอแป พอแอแพ บอ บอแอแบ มออือมือ แบมือ ถอ อือถือ หอ หอแอแห ถือแห ลอ ลอแอแล ดออูดู แลดู อ
งออ
งออ
งองอ
งอองอ งอ แอแง งอแง
อืม
ตออาตา ตออาตา ขอแอถอ
ถอ ถออือถือ
ถออือถือ หอแอแห ตาถือแห ลอ ลออาลา มออีมี ขออาขา กอเอเก ลามี ขาเก งออูงู ยอ
อยอ
อยออูยูยูไม่เอกอยู่ ทออีทีทีไม่เอกที่ พอ พอแอแพ งู อยู่ที่แพ
อืม
ชออาชา ลออีลี กอเอเก ลอเอเล เกเร
อืม
ชาลี เกเร ออาอา มอ มออีมี กออากา ฟอ
อืมถูกแล้ว
ฟอ ฟอแอแฟ อามีกาแฟ ลออีลี
ไม่ใช่ลูกรออารา
ลออาลา ซอ ซอ
ซอ
ซอเอเซ มออามา หอ
หอ
หอ อาหา ชออาชา ลอ ลอ อีลี ลา
อืม
เซ ลาเซมา หา ชา ลี
อืม ต่อไป
ตา ตออาตา บอ บอแอแบ มออือมือ ตา แบมือ ชอ ชออาชา ลออีลี หอ
อ
ทอเอเท ยออายา ทอ ทออาทา ขออาขา ลอ ลออาลา ชาลี เท ยา ทา ขา ลา ลา ออาอา ลอ ลอ แอ แล ดออูดู มอแอ
มออือ
มออือมือ ตออาตา อา และ แล ดู มือ ตา ชออาชา ลออีลี ชาลี ดอ อู ดู อ
ฮ
ฮอ เอ เฮ ฮอ อาฮา เฮฮา ชาลีดูเฮฮา สำหรับวันนี้ขอจบการอ่านหนังสือภาษาไทย อย่างแค่นี้ครับ สวัสดีครับ